สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ รีวิวสวยๆอีกคันสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เป็น Honda City นะ นี่ Honda City นะครับโฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ภายในก็แล้วแต่ว่าอาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่โฉมตัวนี้นะครับ รถคันนี้ ของเดิมเป็นเบาะหนังทำมาแล้วมีการปีแตกแล้วเราก็ทำการสวมอ่ะที่เห็นอยู่นี้นะที่เห็นปลายนิ้วผมอยู่นี่คืองานสวมใหม่นะครับ สวมทับของเดิมนะแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับสำหรับโฉมตรงคันนี้ นี่คือสีน้ำตาลอ่อนตัดด้วยสีดำเย็บแบบตะข่าย วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับ นี่เป็นหนังเทียมเกรด A เกรดพรีเมียมนะฮะลามิเนตทั้งหมดสามชั้นมีหนังตัวหนา แล้วก็มีฟองน้ำห้ามิล และก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดเนี่ยสามชั้นนะครับทำลักษณะอย่างนี้เลยเรียกว่าเกรดพรีเมียมเพื่อที่จะให้ทนนะครับ ทนทานอยู่ได้หลายปีนะฮะอันนี้สวมไปแล้วนะครับ เราตัดตรงรุ่นเห็นไหมครับ นี่ตัดมาอย่างนี้ดูดูแนวดูแนวฝีเข็มในการเย็บเลยครับ อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับ นะ ตัดใหม่ตรงรุ่นสวมทับตรงรอยขาดไปเลยนะครับ ถ้าท่านที่เป็นเบาะผ้าก็สามารถสวมไปได้ ที่เป็นเบาะหนังทำมาที่มีการปีแตกก็สวมทับลงไปได้เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะสวมไปไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็อย่างเดิมนะครับ เราไม่ได้ไปรื้อของเดิมให้มันเสียของนะแต่ว่าของใหม่สวมไป มองแทบไม่ออกเลยว่าตัวสวม แต่ก็ไม่ได้ตึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมบอกเนี่ยนะฮะได้งานถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตามตามตามนิ้วผมนะแต่มองสายตาเนี่ยดูกันครับว่า ไม่ใช่แต่งภาพสวยๆนะแล้วก็ไป เอาไปออกก็ไปหลอกกันนะไม่ใช่นะครับ นี่คืองานดิบๆของเราเลยนะงานที่จะส่งมอบลูกค้าเป็นอย่างนี้นะข้างหลังเดี๋ยวมาดูกัน ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ เราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา นะฮะนี่ซ้ายขวา แล้วก็มีเครื่องหมายการค้า ซี เอ อาร์ คาร์ไบ โปรดักต์ ของเราอยู่ตรงโน้น หนังที่ใช้ลามิเนตคือแบบนี้นี่นี่เห็นไหมฮะนี่มีงานดิบๆจริงๆ ก็คือมีผ้าทีคอร์ดรองทั้งหมดสามชั้นสามชั้นของผ้าทีคอร์ดเป็นยังไงนี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับนะหนาหนึ่งมิลเต็มเนี่ยผมให้ดูหลายๆสีเลยเนี่ยฮะเป็นตัวอย่างหนังของทางร้านมาเลือกกันได้ แล้วก็ความหนาของหนังหนาหนึ่งมิลเต็มเห็นไหมครับนี่ปลายนิ้วผมนี่หนึ่งมิลเต็ม มีฟองน้ำห้ามิล แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดตัวนี้นี่เอาเล็บดูเล็บผมขูดนะครับ มันจะเหนียวทน ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรเนี่ยเนี่ยปลายเล็บผมเนี่ยนะครับนะรับแรงซับแต่ถ้าตัง ถ้างานทั่วๆไปเขาจะเอาเป็นผ้าเขาเรียกว่าสปันบอลข้างหลังก็จะเป็นขุยๆขูดอย่างนี้ไม่กี่ทีมันก็ยุ่ยหมดแล้วแต่ถ้าเป็นทีคอร์ดเราทำงานให้มีคุณภาพมาตรฐานต้นทุนของทางร้านก็จะสูงกว่าข้างนอกแต่เราก็คุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสีย นี่คืองานเกรด A เกรดพรีเมียมของทางร้านนะครับโดยเป็นหนังนะฮะลามิเนตทั้งหมดสามชั้นตามที่ผมอธิบายให้ฟังพอมาอยู่ในรถแล้วนี่แหละครับเป็นอย่างนี้เลยตามนิ้วผมเลยคันนี้สีน้ำตาลอ่อนตัดด้วยสีดำนะครับเย็บด้วยด้ายสีครีมเห็นไหมครับนี่ด้ายสีครีมเป็นอย่างนี้ฝีเข็มดูงานเข้ารูปตามสัดส่วนหมดนะครับตามที่เห็นนี่คือส่วนด้านหลังนะครับนี่เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านจะได้เห็นชัดเจนนะอ๋อรอบๆคันซิตี้นี่มันเป็นงานอย่างนี้เองนะฮะงานสวมก็คืองานสวมนะเดี๋ยวนี้งานสวมมันไม่ได้สวมแบบย้วยไปย้วยมามันหมดยุคแล้วรุ่นใหม่ก็ทำสวยกันเนียนๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับนะ ข้อดีคือไม่ต้องทิ้งรถไม่ต้องเสียเวลานะสวมทับไปได้เลยสีสันเลือกกันได้ตามใจชอบนะครับถ้ามาที่โรงงานเย็บนี่โหเลือกกันตามชอบเลยไม่ต้องไป โดนบังคับว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะตามแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหลายแต่ทางของร้านนี่เราจัดการให้ท่านนะครับตามความชอบของท่านเลยจะชอบสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลสีครีมจัดการได้หมดเลยนะครับร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะมาเลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับมีลานจอดรถนะฮะสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะนั่งแอร์เย็นๆกันที่ร้านนะครับเลือกกันตามใจชอบนะแล้วก็ถ้าสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่ก็แค่ชั่วโมงเดียวแต่ถ้ามา walk in มาเลือกหน้าร้าน สามถึงสี่ ชั่วโมงเราทำเสร็จแล้วเราแยกงานเป็นแผนกนะครับมีแผนกค้าส่งแผนกค้า ปลีกนะครับบริการลูกค้าทั่วไปกับลูกค้าพิเศษด่วนอย่างนี้เราจัดการให้ท่านนะไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านคือ ผู้มีอุปการะคุณนะครับเป็นคนพิเศษของเราเราก็ให้งานกับท่านในลักษณะพิเศษที่มีคุณภาพสูงเช่นกันนะครับ ร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แยกเก้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ